คลิปนี้เดี๋ยวอาร์ซีจะเป็นคนไปอ่านหนังสือส่วนอาร์มจะเป็นคนไปเล่นกล้ามส่วนกูจะเป็นคนแบบไปหาของให้ไปทุกคนไปลุยเลยฮะ
แยกย้ายครับก่อนแยกย้ายไป
ลุย
job time กันครับเดี๋ยวโดนกระทืบ
แวะทำงานไหม
เอ้ย
เว้ย
ต่อยแบบแพ็คคู่
หาเรื่อง
ของที่เราต้องใช้มันต้องมีอะไรบ้างนะอาร์ซี
ผ้าสีน้ำตาลสามชิ้นเชือกสองเอ้ยเชือกหนึ่งแล้วก็ที่ย้อมสีสองอัน
นี่ไงเจอผ้าแล้วอันหนึ่งผ้าสีน้ำตาลใช่ไหมสีน้ำตาล3 ชิ้น
ใช่แล้ว สีน้ำตาลสามชิ้น
แล้วคีย์การ์ดต้องใช้อะไรไหม
คีย์การ์ดเหรอต้องทำเป็นตัวคีย์การ์ดปลอมขึ้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีหนึ่งเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ขอเรียนถึง70ก่อน มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเกิดเป็นคนก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
<laughs> พูดไปเรื่อยไม่รู้
เจอผ้าแค่อันเดียวกับกล้วยหนึ่งอันอ่ะ
ผ้าอันเดียวกล้วย
เนี่ยเอากล้วยไปแล้วกันนะ
กินได้ปะ
กินได้เด้
เฮ้ยอาร์มกินเลยแล้วแบบ บวกกับการเล่นกล้ามด้วยคือแบบไม่มีใครสู้อาร์มได้อะ
เฮ้ย
เรียกว่าเวลาคนเขาเล่นกล้ามกันนี้ก็แบบต้องกินแบบพวกแบบสารอาหารที่มีโปรตีนนะ
ตีนไก่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่เอาไปให้อาร์มไหม
มาเลยพี่
เผื่อแบบอาร์มชอบอ่ะ
กำลัง ดึงอยู่ อันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดึงอะไรอะ ดึงคอ
ดึงหน้า
เออ
<laughs> รอเลยรอเหลา ไม่ต้องไปนอนกันมึงมานั่งเก้าอี้ก็ได้นะจริงๆแล้ว
เอ้ยอี
ใช่เหรอ
ใช่พี่ก็นั่งอยู่เงี้ยแหละแล้วก็ไอ้นี่ ไม่ต้องไปไหนไกลด้วยเร็วด้วย
ไหนอะกล้วยอะพี่
กล้วยนี่มาเอา
เขานั่งอยู่อย่างงี้เรียกเขาไปเอาอีก
รู้เปล่าว่าเวลาคนเขากินกล้วยเขาจะเสียวกันอ่ะอาร์มลองดิ
เฮ้ยอะยำ
กินแล้วเสียวดิ
ให้อาร์มเสียวเลยเหรอ
เรื่องเสียวๆของน้องอาร์มเนี่ยนะ
ชื่อชื่อแปลกๆวะเนี่ย
โคตรทุเรศเลยวะ
ชื่อมันดูแปลกๆนะโอเค
นี่อ่ะ 3 อันใช่ไหม
สามารถ
นี่อ่ะครบแล้วและเชือกอ่ะ
เชือกอ้าวเป็น เชือกใช้
เชือกกี่อัน
อันเดียว
อ่ะ
โอเค
ขาดอะไรอีกไหม
ย้อมสีที่ย้อมสี
ย้อมสี ได้เลยรอแป๊บหนึ่ง
ขาดย้อมสีจะทำชุดแฟนซีได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
รอดูเลย เราจะกลายเป็น สัตว์ในตำนาน
นี่มีของมานำเสนอทุกคนอันนี้เป็นกล้วยเสียวแล้วก็
ว่ามาครับ
น้ำเสียวของพี่ท็อปเนี่ยอันจะลองกินดูชิมดู
<laughs> แปลกๆนะ
อะไรนะ
ชื่อมันดูแปลกๆนะ คนกินต้องเป็นอาร์ม
ไอ้ชื่อกูลืมออกกำลังกาย
<laughs> ต้องเสียวพี่รับอาร์มต้องลองกินแล้วพี่ว่า
เดี๋ยวพี่กินกล้วยเสียวไปนะ
กล้วยเสียว
<laughs> น่าจะดีกว่าน้ำเสียวของพี่ท็อป
กินน้ำเสียว
นี่กูเจอเอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องใช้คีย์การ์ดด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่มาอาบน้ำเลย นี่อันนี้มีของมานำเสนออาซีอันนี้คือหมึกที่สั่งไว้แล้วก็ ไอเมนบอร์ดแล้วก็ รูปแม่ รูปแม่กูเอง
ให้หัวกวางหัวกวางน่าจะอยากได้
อามคิดถึงแม่พี่ไหมฮะ
<laughs> ถึงแม่พี่ไม่เหมือนคอยบ้างเหรอ
<laughs> ก่อนอื่น เราจะต้องหาอะไรนะตอนนี้ของครบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเหลือแค่การเรียนแล้วก็ฝึกกล้ามให้อาร์มแข็งแกร่ง
อามปะไปฝึกกล้ามไหม
นั่งพักก่อนเหนื่อย
นี่ตรงนี้มีตำรวจเท่อะ อยากเป็นตำรวจเท่บ้างจัง หลายคลิปมานี่เราแบบไม่ได้เจอเราแบบไม่ได้เป็นตำรวจเท่เลยนะ
ตำรวจเท่
บุญวาสนาไม่มีไง
เอออยากเป็นตำรวจเท่จังเลย
มันทำไงอะพี่
เฮ้ยถามทุกคนแล้ว นี่เลย อาวุธไม่มีมึงตายเถอะไอ้เหี้ย <laughs> สัสเอ้ย
กูมีของ
ว่ามาหนุ่มเฮ้ยของดีว่ะเนี่ย
นั่นคือของดีใช่ไหม
ใช่แล้วเราเหลือแค่เชือกรองเท้าแล้วก็น้ำมัน เอ้ยน้ำมันที่อะไรไอ้ ที่ย้อมสี เราก็จะออกจากที่นี่ แบบอิสรภาพ
พี่มีหนังสืออาร์มพี่ว่าอาร์มน่าจะชอบนะ อันเนี้ยเป็นหนังสือถ่ายแบบเสี่ยวของพี่ท็อป
ที่ย้อมสี ทำไมต้องของพี่ท็อปอะ
เฮ้ย
มันอยู่ที่มือกู
พี่มีอันนี้มาให้ด้วยนะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
น้ำเสียวของพี่อะ
นี่ถ้าเกิดอาร์มอ่านหนังสือของพี่นะอาร์มเช็ดชูเลยพี่พร้อม
ไม่กิน
<laughs>
คอนเทนต์จัด
แต่พี่มีอะไรให้อาร์มอีกว่ะ บางทีถ้าเกิดอาร์มมีหนังสือเสียวๆของพี่ท็อปแล้วใช่ไหมอาร์มมีเช็ดชู่
ก็เป็นอะไรเสียว
นี่
ๆฮะอะไรอ่ะ
เวลา
แก้ว
ก็เอาแก้วรองไงมันจะได้ไม่หก
<laughs>
แปลกๆดีจัง
part นี้ทะลึ่งลามก
อยู่คนเดียวอะ
ปีใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่จะเป็นคนใหม
เอ้ยแต่ข้างบนนี่มันเป็นแบบไอ
่
ห้องตำรวจนะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเราก็แบบมาดู
ปีใหม่จะเป็นคนใหม่ไปเนี่ย
พูดอะไรอะ
หรือเป็นใหม่ปีใหม่เป็นคนเก่า
ปีใหม่ก็ต้องเป็นคนใหม่
อืม
เป็นคนดี
ไม่ห่างเหิน
โอ้โห
มันจะไม่มีจริงๆเหรอวะ <laughs> กูไม่เข้าใจอ่ะ คือเดิน
กูหาหมดแล้วไม่มีละอ่ะเอาเชือกรองเท้าไป
เอามา เอ้ยใช้รองเท้าได้แล้วต่อไปก็ที่ย้อมสี
ช่วยด้วย
เอ้ยแสดงว่าตอนนี้อาร์มก็ต้องแบบไปหาพวกที่มีคีย์การ์ดสีฟ้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อเริ่มเลยใช่ไหม
เออ ชักช้าอยู่ไร เฮ้อ
โดนตีอยู่นี่ ไอ้เหี้ย ซอยคอยแน่ เออ
ไหนอ่ะ
อยู่ห้องกู
ไหนอยู่ไหน
กูโดนสี่
มีของมั้น่ะ
ฮะเชือกผ้าแล้วก็เชือกกลม ไม่มีของหายากไม่มีของหาง่ายเต็มตัว
แต่ถ้าเกิดตายมันหายหมดปะ
ลองดูปะ
น่าจะลองนะ
เฮ้ย
แล้วก็หาใหม่หมดเลยไง
ไม่หาย
อ๋อมึงทิ้งของไว้แล้วนี่
<laughs> ไม่หายมีเชือกอยู่ในตัวนึงไม่หาย
มันจะหายได้ยังไงอ่ะ
ป่าลุยต่อ
ไอ้นี่ชัวร์
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่ <laughs> เอ้าไม่ใช่นั่นมันไอ้ดำไม่ใช่ไอ้ขาว ผิดตัวแล้วหนุ่ม
เฮ้ยกุญแจแดงปะ
ใช่ตัวกุญแจแดงจะมีคีย์การ์ด
การ์ดอะไรอ่ะ
คีย์การ์ดสีเขียว
บีผมหน่อยป่ะ
หล่อเลยอะ
วิธีการบีนะ
เขาเล่นกันอยู่ตรงไหนวะอยากเล่นบ้าง
พี่ ขอหวีบ้างดิ
ไหนไหนวีมัน
เดี๋ยวหวีให้
นี่อ่ะ ลองหวีดิลองหวีอาร์ซีอ่ะอาร์ซีเปิดหมวกอ่ะ
โอ้ยจะตายห่าแล้วเฮียเล่นแล้วตัดเดี๋ยวแผงวงจรกูตกเฮีย
หวี กูขอหวีบ้าง
เดี๋ยวแผงวงจรกูตกกูต้อง ไปหาคีย์การ์ดไหมไอ้ตัวนี้ไงไปตีไอ้ตัวนี้มันกุญแจแดงใช่ไหม
ห้องนี้เข้าได้ด้วยว่ะ
เอ้ย เอ้ยเข้าได้ไงอ่ะ
กูเดินออก
เฮ้ย ออกได้ไง
เฮ้ยมีแป้งโคโดโมะกับอะไรเนี่ยใช้ป่ะ
ไม่ได้ใช้ไว้ทำไมเรา
มันน่าจะมีแบบพวกอื่นด้วยดิ
ลองดูดิลองดูกูจะตายห่าแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตีมันตายเสร็จมึงมาเอาแผงวงจรที่ตัวกู ไม่ทันแล้วลาก่อน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรแผงวงจรมันหาง่ายอยู่
โอ้เชี่ยแรงหมด
มันจะตายยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอ้า
อ้าว
เชี่ยเอ้ยรีเลือดอีก
<laughs> มันจะตายยัง
จะตายแล้วอามตีสักทีให้พวกพี่ดีใจ
ตรงไหนเนี่ย
<laughs> จบแล้ว
โอ้นี่ไง
ลืม
ตบหลัง
ตายยัง
กุญแจฟ้า
จะฟ้าเหรอ ไม่ได้ใช้อ่ะ
เข้าไปแล้วเนี่ย
กูจะเข้าไปยังไงอ่ะ
มันออกไปแล้ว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 อ้าวไอ้ยึดโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าตั้งหัก
อ้าว ไอ้คนมีอาวุธเล่นเลย
อุ้ยอุ้ย
อ้าวเฮ้ย
ส่งไม้ต่อ หวดมัน
อีกนิดเดียว
อ่ะเปิดดูดิอ่ะเปิดดูอ่ะพี่เปิดดูอย่างเงี้ย กุญแจเขียวกุญแจแดงเอ้ยคีย์การ์ดแดง เราต้องการคี
เฮ้ยพี่ มีตัวมา
ย์การ์ดไอ้นี่คีย์การ์ดเขียวแต่ก่อนอื่นไปหาแผงวงจรก่อน
อันนี้กูไปดู Attack on Titan มา
เฮ้ยว่าไงวะ
นี่
เอ้ย
ถ้าเกิดจับลูกเบสบอลเนี่ยมึงจะกลายเป็นไททันบรรพบุรุษ
<laughs>
เนี่ยลูกเบสบอลเนี่ยเห็นไหม นี่ไงฉากที่ซีกโยนลูกบอลให้อ่ะอาร์ตดู นี่ เอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ของปลอม
โดนหลอก
ซื้อจากร้าน20 บาทมามันไม่แถม option แปลงร่างให้เหรอวะ
ไม่
เฮ้ยคุกกี้จากครัวคุณต่อยอ่ะเอาไปกิน
แล้วช็อกโกแลตข้างล่างอ่ะ จากครัวคุณดอยอ่ะครัวคุณดอย
ครัวคุณต่อย เออครัวคุณต่อยเอามา <laughs> ทำไมเอามาปูอย่างเงี้ย
ไม่รีให้
เฮ้ยหรือว่าเราจะต้อง ลองไหมแบบ ใช้คีย์การ์ดแล้วเข้าไปเลยอ่ะ
เข้าไปไหน
เพราะว่าในกล่องนะมันมีอะไรมากกว่าอยู่แล้วไงเผื่อจะเจอ clipboard
เอาเลยปะล่ะ ปะ
ลองพวกคีย์การ์ดแดงก็ได้เนี่ยมีห้องคีย์การ์ดแดงที่เราแบบไม่ได้ใช้ไง
เออลองคีย์การ์ดแดงก็ได้ปะ
ไหนอ่ะไอ้พวก คีย์การ์ดอยู่ไหน
อี ไหนอ่ะ
นี่ฝั่งขวาฝั่งขวายึดเดินไปฝั่งขวาฝั่งขวามึงอะอาร์มตรงอาร์มตรงไปช่วยยึดอาร์มตรงไปช่วยยึดตรงนี้ตรงนี้
ออกการ์ดแดงเหรอ
ใช่ยึดบอกจะเอาการ์ดแดง
ใช่ใช่ใช่เราเอาการ์ดแดงนี่เราลากมาตบอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ย
นี่อะไรอาร์มตีอาร์มตีอาร์มตี อาร์มตีอะไรเดี๋ยวกูยังไม่ได้ job time เลยเดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินไปละ
เฮ้ย
โคตรแรงโคตรแรง
ทีเดียวทีเดียว
กลับมาสวนมัน กูทำเองก็ได้
อืม
อาร์มรอเข้าอาร์มไปรอเข้าอาร์มไปรอเข้า มีคนรอเข้าอยู่เปล่าเร็ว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 ผิดห้องไอ้สัส
มาอยู่ห้องนี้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 
อาร์มถ่วงไว้อาร์มถ่วงไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันทุกมันพุ่งไปหาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดินเดินบนมีไหม
ไม่มีไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เชียร์โคตรบ้ากาม ออกมาออกมาออกมา ในตัว
มีเนี่ยมีแต่อันเนี้ย
เอามาทำส้นตีนเหลวนะ <laughs> ตัวละของ
ของเก่าที่เราเคยมีแล้วอ่ะ
ใช่
เอ้าแย่ละ
กลับห้องก่อนกลับห้องรีบกลับห้องรีบกลับ
โอเคการ์ดแดงไอ้นี่อันนี้มีสีนะเอาไอ้สีอีกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครบละครบละเดี๋ยวเราต้องไป หรือจะเอาคีย์การ์ดเขียวไปเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้แผงวงจรอะไรด้วยเข้าไปเอาบทแล้วก็ออกเลย
เฮ้ยได้นะ
แบบรวดเร็ว
เออบางทีเราอาจจะทำแบบนั้นได้นะ
ไอ้คนที่เอาบทก็รีบเอาบทไปซ่อนก่อนคนอื่นก็จะโดนกระทืบตายก่อน
ซึ่งมันเป็นความคิดที่ดี เออ เป็นความคิดที่ดีกูสนใจความคิดนี้
สุดยอดเวลา ไปเอ็กซ์ไซส์กันก่อนไปเฮีย
มีคนมาแอบดู
นี่ไงนี่นี่คีย์การ์ดเขียวเดินผ่านประตูพอดีเลย
ความส้วม เอาเลยไหม
มึง ทักทายกู อุ้ยอุ้ยเออจัดการจัดโอ้นี่ไง
อย่างเงี้ยเนี่ย
เสร็จกูไปลุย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 
ไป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 อาร์มถ่วงไว้นะถ้ามีคนมา
คีย์การ์ดเขียวอยู่ตรงไหนวะเอาไปตรงไหนอะ
ข้างบนขึ้นข้างบน
อุ้ย
ต้องขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้โห
จุกจุก
อุ้ยไม่ทันนะไม่ทันนะ
อาม อาม อามอามมึงต้องจัดการอามมึงต้องจัดการสี่ตัวนี้
โอ้ยเยอะมาก อุ้ยนี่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 อุ้ยนี่นี่
กูไม่ทันอามต้องจัดการเอ้ยได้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 อยู่อันนี้ช็อตนี้ได้อยู่ช็อตนี้ได้
พี่อาร์ตไปเลยพี่อาร์ตไปเลย
เร็ว skip skibidi
ได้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 ไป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 
ช่วยด้วย
โคตรเยอะเลย
กูรอดก็เพียงพอกูรอดก็เพียงพอกูรอดก็เพียงพอแล้วกูรอดก็เพียงพอแล้วไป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 โอเคกูรอด
ตำรวจลากกูคนเดียวเหรอ
มึงมีคุยไกล
กูเข้าคุกปุ๊บมันเอ้าอีกรอบ
เฮ้ยเอาล็อกต่อล็อกต่อเลย มันจะไปไหนกันแล้ววันนี้ เราสามคนมันดูตัวปัญหากันจริงๆนะ
ตามทหารเสือ
อยู่ไหนคุกก็เอาเราไม่อยู่อ่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนเขาก็เอาเราไม่อยู่อ่ะเฮียอันนี้เราต้องภูมิใจใช่ไหม
อามอยู่ในคุกยังอ่ะเอ้ยเราก็อยู่ในคุกกันหมดนี่หว่าถามอะไรแปลกๆเออห้องขัง
ต้องบอกว่าห้องขัง เฮียเล่นมาขนาดนี้ยังเรียกไม่ถูกอีกเหรอ เฮีย
นี่นี่ กูเข้าห้องแล้วกูเข้าห้องแล้ว
เข้าแล้วเหมือนกัน
ไหนอะใครยังไม่เข้าอ่ะ
เออ
ส้วมมันแตกอยู่หรือเปล่า
สวมไข่อะ
ไม่รู้อ่ะ
เออโอ้ยหรือว่ากุญแจมันอยู่ในตัวกูวะ
อาจจะใช่
มันอยู่ในตัวกูแล้วแบบว่ามันตกพร้อมตัวกูเลยอ่ะ น่าจะเป็นแบบล็อกดาวน์นานนะน่าจะใช่นะ
เราต้องรอเวลาหมดวะ
เออน่าจะรอเวลาหมด
ไปนั่งเล่นรอ
ถ้างั้นอามีคำคมอะไรเท่ๆไหม เกี่ยวกับวันคริสต์มาส
มันคิดว่า
<laughs> เอาฤดูหนาวก็ได้ฤดูหนาวฤดูหนาวก็ได้
ฤดูหนาวอะ มีแต่ฤดูฝนอะ
อ่ะถ้างั้นเอาฤดูฝนนะ
มันจะผ่านมาแล้วดิเฮ้ย
เออฤดูฝนนะ
ฤดูฝนเลย
เออช่วงนี้ก็ ฝนตกก็บ่อยไหมถือว่าตกบ่อยไหม
ไม่บ่อยอ่ะ
บ่อยนะ เอาไอ้เหี้ย
อ้าว
<laughs> นัดกันก่อนดิจะบ่อยหรือไม่บ่อย
อ่ะบ่อยอ่ะบ่อยนะ
อ่าบ่อยบ่อย
เออแบบ เรา ไม่มีร่มให้เธอกางนะ แต่เราก็มีร่างให้เธอกอด
คนนั้นต่อเพลงคนนั้นขึ้น
ดื้อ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  ดื้อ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 
<laughs> มาออกกันดีกว่าไปเฮียกู ออกเลยวะ
เชี่ยแต่กูมีคำคมอีกคำคมเอา
เอ้าไม่ต้องออก
โลโก้กูยังไม่ทันเข้าเลย
ออกเลยวะออกเลยวะหรือจะคำคมก่อน
นี่คำคมก่อนคำคมไหนอาร์มอยู่ไหน
ให้รวมตัวไปคำคม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปรวมตัวคำคมห้องนั้นเลย
ห้องไหนวะ
ห้องมัสคอต
อ๋ออ๋ออันนี้อาร์มเหรอเดินตามหลังกูกูจำไม่ได้
ไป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 นี่มานี่มา
ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
ไหนคำคมไหมคำคมไหม
นี่ ไหนไหนไหนให้กูพูดเลยเหรอ
พูดหน้าประตูเลย
ไปกับเขาแล้วหิวใจ มากับเราไหม หิวมังกรซอ
เขาร้องก่อนที่จะพูดจบเรื่องกันแล้วเนี่ยเอามาเอาเปิดตัวพี่หน่อยเอาเปิดนี้
จนมาเห็นกับตา
เอาจะ จนหัวใจมันเจ็บ
ไปกับ ไปกับเขาแล้วหิวใจมากับเราไหมหิวมังกรซอ
จะเล่นมุกนี้เหรอ
เออ คนกากเลย
เขาไม่ได้อยากเป็นคนหิวใจแต่เป็นได้แค่หิวมังกรสอบใช่เหรอวะ เข้ามา
อันนี้หิวมังกรซอเลย
มีคนจะพูดอะไรก่อนจากลาไหมครับจะพูดอะไรก่อนจากลาไหมครับ
อุ้ยเอาแล้วอ่ะ งั้นคำอีกคำคมหนึ่ง
ถ้าหนาว
ฮะ
ถ้าหนาว
ไปกับเขาและหิวใจมากับเราไหมหิวมังกรซอ ที่ซ้ำ
ซ้ำ
ไม่มีแล้วช่างแม่งเถอะ
โอเคจะเอาอีกคำคมหนึ่งไหม ไม่เอา
อ้าว
เรียบร้อยไปไปเป็นม้ากันดีกว่าม้าดิดมังกร เฮ้ยมึงรู้เปล่าม้านี่มีพลังพิเศษนะเว้ยล่องหนได้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมึงคอยดูโชว์นี้ม้าล่องหนได้นะเว้ย เนี่ย
ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่นะต้องอีกรอบหนึ่งต้องอีกรอบหนึ่ง เป็นการแบบแสดงโชว์แบบจริงอยู่ไงอีกรอบก็คือจะหายเลยเว้ย
กูได้ยินเสียงคนตบบ้องหู
เนี่ยม้าหายไปแล้วมึงเห็นไหม ม้าหายไปแล้ว ม้าล่องหน แล้วคน <laughs> อยู่นี่หมดเลยสามคน
ไปเร็วกลับบ้านเร็ว
ไม่ ใครเอาเคาะอะไรวะ